สวัสดีผู้รับชมทุกท่านครับ คลิปสอน PyQGIS ซีรีส์คลิปต่อไปนี้นะครับ จะพูดถึงเรื่อง การใช้ข้อมูล ฝนประมาณค่า จาก แหล่งข้อมูลก็คือ NASA นะครับ ทีนี้อะไรคือฝนประมาณค่านะฮะ นะครับ ใน ฝนประมาณค่าเนี่ยที่จะพูดถึงเนี่ย มันเป็นข้อมูลที่ชื่อว่า TRMM นะครับ หลายคนน่าจะเคยได้ยินมานะครับ TRMM นะ นะตอนอัดคลิปเนี่ยเราอัดคลิปในปี สองพันยี่สิบ เดือนสิงหาวันที่ ยี่สิบ นะครับ ซึ่งตอนเนี้ย TRMM เนี่ยนะหรือว่า TRMM เนี่ยนะ โครงการนี้ได้ยุติ การเก็บข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะฮะตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า แต่ทีนี้ก็มีโครงการใหม่ชื่อ จี พี เอ็ม ซึ่ง เข้ามา สานต่อนะครับ การเก็บข้อมูล ข้อมูล precipitation นะฮะ หรือหยาดน้ำฟ้าเนี่ยของโลก นะฮะ ต่อจาก TRMM นะครับ แต่ทีนี้ <coughs> คอนเซปต์ในการใช้ข้อมูลนะครับก็ยังเหมือนเดิม นั่นก็คือมันเป็นข้อมูลลักษณะของที่เรียกว่า raster นะครับ โดยที่เมื่อเรานำมาใช้ใน GIS เนี่ยนะจะเกิดความยุ่งยาก นิดนึงนะฮะ ซึ่งเรา มันจะมีหลาย format มากที่เราสามารถที่จะอ่านได้นะครับ แต่ทีนี้ใน Py ใน QGIS เนี่ยนะ format ที่เราจะพูดถึงตอนนี้ เราจะพูดถึง format GeoTIFF นะครับ GeoTIFF <coughs> ทีนี้เราลองมาดูสไลด์กันนะครับ ว่าเราจะ พูดถึง นะฮะเราจะพูดถึงในเรื่อง TRMM นะฮะ TRMM ตัวนี้นะฮะแต่คลิปนี้ที่จะพูดเนี่ย คลิปที่กำลังพูดถึงเนี่ยนะฮะจะพูดถึงเรื่องการใช้ ข้อมูล TRMM ใน เว็บ service ที่ชื่อว่า GIOVANNI อันเนี้ยนะครับ GIOVANNI เนี่ยจะสามารถที่จะ เปิดข้อมูล อ ของ NASA นะครับ ได้หลายรูปแบบนะครับ ของข้อมูล NASA เนี่ยเรามีหลาย format มากนะครับ หลาย format แล้วมีหลายผลิตภัณฑ์ ทีนี้ GIOVANNI เนี่ยเป็น เว็บหนึ่งนะครับ เว็บอย่างนี้คือเป็นเว็บหนึ่งที่ สามารถที่จะเลือกมา นำแสดง ข้อมูลนั้นได้นะครับ เลือก เลือกผลิตภัณฑ์เหล่านั้นมาแสดงได้นะฮะ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ เราจะมาทำการ เล่นกับข้อมูลนะครับที่ชื่อ TRMM ในช่วงพายุฝนโพดุลนะพายุฝนโพดุล ทีนี้ การใช้เว็บ Giovanni เนี่ยเราก็ต้องล็อกอินตรงนี้ก่อนเพื่อขอ user นะครับ ขอ user แล้วก็เรา ก็จะสามารถที่จะเข้าไปใช้ข้อมูล เว็บ GeoService ตัวนี้ได้ชื่อว่า GIOVANNI นะครับ GIOVANNI จะมีผลิตภัณฑ์เยอะมากเลยนะฮะที่อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะมาเล่น TRMM กันนะครับ ก่อนอื่น ผมขอไปตรงนี้นิดนึงนะฮะว่า เรามีข้อมูล TRMM นะครับถ้าใครอยากรู้ว่า TRMM คืออะไร ก็ลองเข้าไปเลยนะครับ T R M G S ดอท F C ดอท nasa ดอท gov เนี่ยนะฮะนี่จะเป็นข้อมูล ทั้งหมดนะครับ ว่า TRMM เนี่ย มีเป็นโครงการอะไรนะฮะ โดยที่ก่อตั้งโดย NASA นะครับโดยความร่วมมือของ JAXA จากญี่ปุ่น แล้วก็เริ่มปล่อยดาวเทียมนะครับในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ก็คือเป็นดาวเทียม ที่มีเรดาร์ติดขึ้นไป บนตัว ดาวเทียมตัวนี้ ดวงแรกนะครับมีเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์เรดาร์นะฮะ หรือ P หรือ พี อาร์ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ดำเนินการเก็บข้อมูลมา สิบเจ็ด ปี นะ แล้ว ข้อมูลพวกนี้นะครับจะนำไป ทำการ validate แล้วก็ calibrate โมเดล โมเดลทางด้านภูมิอากาศนะ เพื่อที่จะให้ผล การทำนาย ด้านภูมิอากาศเนี่ยนะฮะมีความถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะฮะ เนื่องจากว่าข้อมูลเนี้ยเป็นข้อมูล observe จริง นะ ข้อมูลเรื่องฝน นะครับซึ่งมันจะเกี่ยวกับ latent heat นะ latent heat เนี่ยเป็น driver สำคัญในการทำให้ชั้นบรรยากาศของเราเนี่ยมีการขับเคลื่อน แล้ว TRMM เนี่ย นะมันหมดในปี สองพันสิบห้า ก็มี จี พี เอ็ม มาต่อนะครับ จี พี เอ็ม มาต่อ เนี่ยอันนี้ก็คือ จี พี เอ็ม นะฮะเป็นเว็บไซต์ของ จี พี เอ็ม ถ้าใครอยากรู้ว่า จี พี เอ็ม คืออะไรตรงนี้นะฮะเข้าไปดูเข้าไปอ่าน ก็เป็นโครงการที่สองนะครับจอจาก TRMM เนี่ยแหละ นะมันเป็นดาวเทียมแล้วก็ทีนี้มันก็จะจะมีเรื่องของ polarization เข้ามาเกี่ยวข้องนะ อ่า เอาคร่าวๆนะครับ แล้วเราสามารถที่จะ search ต่อเข้าไปได้ตรงนี้นะครับ Mission Page จี พี เอ็ม โดย จี พี เอ็ม เนี่ยจะครอบคลุม หกสิบ องศาเหนือกับใต้นะครับตรงนี้ครอบคลุมมากกว่า TRMM นะการการสังเกตการของเขาเนี่ย นะ แล้วสามารถที่จะดูโครงสร้าง ตรงนี้ได้ โครงสร้างของพายุฝนนะ นะครับมีรายละเอียดแล้ว TRMM เนี่ยนะ TRMM ในเฟสแรกเนี่ยมันก็จะให้ข้อมูลนะข้อมูลฝนประมาณค่าหลายผลิตภัณฑ์เลยนะครับ แล้วในส่วนของ จี พี เอ็ม นะข้อมูลเหล่านั้นจะเรียกว่า iMerge นะ แต่ในที่นี้วันนี้เราในคลิปชุดซีรีส์ชุดนี้จะไม่พูดถึงนะครับ จะพูดถึงเฉพาะ การใช้ TRMM ที่เป็นนามสกุล .geotiff แล้ว ต่อไปใครจะประยุกต์ใช้ในเรื่องของ ข้อมูล iMerge ซึ่งเป็นข้อมูลใหม่ของ จี พี เอ็ม เนี่ยก็สามารถใช้หลักการ แล้วก็โค้ดที่จะมีในคลิปต่อๆไปโค้ดของ PyQGIS นะฮะ ในการ ปรับใช้กับงานของตัวเองได้นะ <coughs> ทีนี้เราลองเข้า GIOVANNI ตรงนี้ GIOVANNI นะฮะ GIOVANNI เดี๋ยว GIOVANNI TRMM นะครับ โอเค เข้าตรงนี้ แล้วเราจะต้องมี user กับ password ก่อนที่เป็นของ Earth Data Earth Data ก็เป็น user password ตัวเดียวกันกับที่ เราเคยดาวน์โหลด Landsat อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ถ้าใครเคยดาวน์โหลด Landsat เนี่ย ก็สามารถที่จะใช้ตัวนั้นร่วมกันได้ เพราะมันเป็นของ NASA หมดนะ ทีนี้เราล็อกล็อกอินตรงนี้ก่อนนะฮะ <coughs> ล็อกอินตรงนี้ ผมมีอยู่ละ ผมมี user อยู่ละ แล้วผมมี password อยู่ละ ผมก็ล็อกอินเลย แต่ถ้าใครยังไม่มีก็ register ตรงนี้นะครับ register โอเค เราล็อกอินไป <coughs> ทีนี้นะฮะ เราจะใช้ GIOVANNI นี่แหละ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มของเขานะฮะ ของ NASA เนี่ย ในการ ดูฝนสะสมในช่วงของพายุโพดุลนะฮะ โพดุลเนี่ยเข้ามาในช่วงปลายสิงหา จนถึงต้นๆนะฮะของเดือนกันยาปี สองห้าหกสอง นะก็คือปีที่แล้วเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวเราลองดูนะฮะ ผมก็เตรียมข้อมูลไว้ว่าเออ อย่างนี้นะ มันมีฝนตกหนักนะครับ ในช่วง ยี่สิบเก้า สิงหาจากข้อมูลประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนนะฮะ นะมีพื้นที่ หลายจังหวัดของประเทศไทยนะได้รับผลกระทบ ทีนี้เราอยากรู้ประกาศของกรมอุตุเพื่อที่เราจะดูวันนะครับที่เราจะโหลดข้อมูล พายุโพดุลเนี่ยนะครับใน Giovanni นะ เราอยากรู้ว่าวันเริ่มต้นนะช่วงแรกๆเนี่ยช่วงวันไหนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ไปสิ้นสุด นะราวๆวันไหนนะครับ อันเนี้ยเรารู้ ก็ประมาณไปปลายสิงหา แล้วโพดุลเนี่ยนะครับก็สร้าง ความเสียหายให้กับภาคเหนืออีสานนะครับท่วมหลายจังหวัดเลยนะฮะ ถ้าเราเราสามารถที่จะ เข้าไปดูใน YouTube ตรงนี้ได้นะครับข่าวเก่าๆแล้วเมื่อดูในภาพดาวเทียมนะครับ ไอ อาร์ เราก็จะพบว่าโอ้ในช่วงที่พายุโพดุลเข้าเนี่ยนะอันนี้อินโดจีนพายุโพดุลเข้าเนี่ยนะครับ มีกลุ่มฝนเนี่ยนะครับปกคลุมทั้งหมดเลยนะฮะในตอนกลางของอินโดจีนเนี่ยนะ นะ อันนี้ก็คือเป็นเส้นทางของพายุนะครับว่า พายุ เนี่ยเข้ามาเนี่ย ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดนะฮะเป็นดีสลายตัวเป็น depression อ่าแล้วก็หย่อมความกดอากาศต่ำแล้วก็แต่ก็ยังอยู่สร้างผลกระทบอยู่นะฮะ นะฮะ นี่ก็คือมันมีร่องอยู่นะฮะมีร่อง มรสุมอยู่แล้วก็โพดุลก็วิ่งเข้ามาหาร่องนี้นะครับ เป็นแผนที่อากาศ ภาคพื้นดินนะ ทีนี้เราจะหาฝนสะสม Map Map Accumulate นะฮะของพายุโพดุลในช่วง ยี่สิบเก้า สิงหาถึง สอง กันยา สองห้าหกสอง ปีที่แล้วโดยใช้ Giovanni Web Service ตัวนี้นะฮะ โอเค อันนี้ผมก็ทำ Capture เก็บไว้เดี๋ยวผมจะกลับไปที่ Web Service โอ้ Web Service มันมันมีปัญหาหน่อยนะฮะ เอ่ออินเทอร์เน็ตมีปัญหาหรือเปล่า รอแป๊บนึงนะครับ Giovanni Giovanni ได้ล็อกอินใหม่สิ อืม ก็แล้วแต่สภาพอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับในช่วงนั้นว่า ได้ โอเค กลับมาตรงนี้นะครับ เรามาเข้าตรงนี้เพื่อที่จะกำหนดนะฮะว่าเราจะต้องการที่จะเลือกพื้นที่ตรงไหนนะครับในการวิเคราะห์ข้อมูลขอคลุมตรงอินโดจีนตรงนี้นะฮะโอเค ขอคลุมตรงอินโดจีนตรงนี้ กดตรงนี้นะครับ แล้วก็คลุม โอเค เมื่อคลุมได้ละ เราก็ต้องระบุช่วงเวลานะครับ ช่วงเวลานะช่วงเวลาที่เราต้องการนะ เราต้องการช่วงเวลา ยี่สิบเก้า ปี สองพันสิบเก้า นะสิงหา ยี่สิบเก้า นะครับ แล้วก็เราก็เลือก สองพันสิบเก้า กันยาวันที่ สอง นะแล้วทีนี้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราเลือก drop down ตรงนี้เราก็จะสามารถเลือกแผนที่ที่เราต้องการวิเคราะห์ได้ time average map ตรงนี้นะครับก็คือเฉลี่ยเป็นการเฉลี่ยเชิงห้วงเวลา animation อย่างเงี้ยก็ได้นะครับทำ animation map different map accumulate อันนี้คือเราสนใจ map accumulate ก็คือแผนที่ฝนสะสมนะครับ map different of time average นั่นก็คือหมายความว่าเราจะต้องกำหนดช่วงเวลาค่าเฉลี่ยนะครับของพื้นที่เราก่อน แล้วจากนั้นก็หาว่ามันเบี่ยงเบน ก็คืออย่างปรากฏการณ์โพดุลเนี่ยเบี่ยงเบนไปจากค่าเฉลี่ยเท่าไหร่อย่างนี้นะฮะ time average overlay map monthly นะฮะอันนี้เราได้หมดหรือว่าจะเป็นพวก scatter plot เราก็เลือกได้นะครับว่าสมมุติว่าเราต้องการดูช่วงโพดุลเนี่ยพื้นที่ภาคเหนือกับอีสานโอเคว่ามีความสัมพันธ์กันไหมของฝนเนี่ยเราก็เลือกได้เป็น scatter diagram หรือจะเป็นพวก time series นะครับพวก Hovmöller diagram longitude average หรือ latitude average นะครับหรือจะเป็น vertical ตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็คือภาคตัดขวางนะครับ cross section ตาม latitude pressure ก็คือความกดอากาศนะ latitude cross section longitude cross section time pressure อย่างเงี้ยนะครับ vertical profile ตรงนี้ได้หมดนะครับ zonal mean ตรงนี้ก็ได้ histogram ได้หมดนะเดี๋ยวเราลองดู animation นิดนึงนะครับแล้วข้อมูลที่เราจะใช้ ทรี บี สี่สิบสอง นะครับอ่า ทรี บี สี่สิบสอง เนี่ย เราลอง search ตรงนี้ ก็จะเป็นข้อมูลฝน นะ ฝน หรือว่า precipitation นะของ TRMM เนี่ยนะครับ มันจะมี ตรงนี้แบบ daily นะครับแบบ daily มันจะขึ้นมาให้หมดนะครับ เรา search อย่างนี้ปุ๊บ มันจะขึ้นมา สี่ ผลิตภัณฑ์ ทีนี้เราจะต้องรู้เอง รู้เองรู้ได้ยังไง ก็ศึกษามาก่อนหน้านี้นะฮะซึ่งผมทำวิจัยในแนวแนวนี้อยู่แล้วนะฮะผมก็ เข้าใจว่ามันคืออะไร โอเค ยกตัวอย่างตัวบนนะฮะว่า อันนี้มัน สาม ชั่วโมงนะครับรายราย สาม ชั่วโมง นะเป็น TRMM เหมือนกัน สาม บี สี่สิบสอง เนี่ยเวอร์ชันเจ็ดนะ มันส่วนตรงนี้ก็จะเป็นระยะเวลานะว่าครอบคลุมตั้งแต่ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ถึง สองพันสิบเก้า นะ สองพันสิบเก้า แม้ว่ามันจะยุติ mission ภารกิจในการเก็บข้อมูล สองพันสิบ ตั้งแต่ สองพันสิบห้า แต่ว่าตอนนี้ จี พี เอ็ม ดาวเทียมเฟสที่สองเนี่ยเขาก็ขึ้นไปละนะ ขึ้นไป อันนี้มันก็มีสามารถที่จะใช้อัลกอริทึมนั้นทำ TRMM ได้อีกนะ TRMM นะตรงนี้นะฮะแล้วก็ตรงนี้ สาม บี สี่สิบสอง เหมือนกัน แต่เป็น daily นี่คือรายวันนะครับ เราจะใช้ข้อมูลตัวนี้รายวันนะครับ มี spatial resolution ศูนย์จุดสองห้า degree นะครับ อันนี้เป็น daily นะครับ เราเลือกรายวัน โอเค เราลองเลือกดู <coughs> อ่าเดี๋ยวนะ เรากดตรงนี้ กดถูกตรงนี้นะครับ กดถูกตรงนี้ แล้วเราก็กด plot กด plot นะครับ กด plot อันนี้มันจะเป็น history นะครับ ที่เคยทำไว้ history ที่เคยทำไว้ว่า เออ เราเคยทำแบบ accumulate ผมเคยทำไว้นะครับ แต่ animation เนี่ย ยังไม่เคยทำ เดี๋ยวลองดูนะฮะ มันก็จะหมุนตาม speed ของอินเทอร์เน็ตของเรา วันนี้เน็ตไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ เดี๋ยวลองดู ใช้เวลาพอสมควร ในขณะที่รอนะผมลองกด accumulate ดู อันนี้เป็น history ที่เคยทำไว้นะครับ ก็คือ เลือกนะฮะเลือก เลือก อันนี้เลือกรายวัน เดี๋ยวมาตรงนี้ เราเลือกตั้งแต่ โอเค อันนี้เราเลือกตั้งแต่ ยี่สิบเก้า จนถึง วันที่ ผมเลือกวันที่สองนะครับ แต่ว่ามันไปตกวันที่สาม เพราะว่ามันมีเรื่องเวลาเข้ามาเกี่ยวข้อง มันแสดงตรงนี้ก็คือ map accumulate precipitation ของ TRMM นะครับ เวอร์ชันเจ็ด ตรงนี้นะฮะ อันนี้คือฝนสะสมนะครับ ฝนสะสม ที่เคยเลือกก่อนหน้านี้นะฮะ แล้วเวลาเราจะดาวน์โหลด เรากดตรงนี้ดาวน์โหลด แล้วก็กด GeoTIFF พอกด GeoTIFF เนี่ย มันจะบอกว่าให้เราเก็บไว้ที่ไหนนะครับ เราจะสามารถเปิดตัวเนี้ย ใน QGIS ได้ ใน QGIS ได้นะครับ เพราะว่าเป็น GeoTIFF นะแล้ว ตรงนี้นะฮะ ถ้ากดเลือกเนี่ย อันนี้ผม ผมเลือกเป็นวันต่อวันนะครับ ก็คือว่าเป็นฝนรายวัน นะฮะ วันที่ ยี่สิบเก้า อย่างนี้นะฮะ <coughs> เพื่อที่จะ เตรียมข้อมูลไว้ในการ แสดงโค้ด PyQGIS นะครับ ตรงนี้ยังหมุนอยู่เลยนะฮะ <coughs> Animation Animation น่าจะ น่าจะไม่ work Animation ทีนะ ค่อนข้างใช้เวลาของ Animation นะครับ ถ้าเรา back ไปตรงนี้นะครับ โอเค Animation น่าจะไม่สำเร็จนะครับ วันนี้เพราะว่าเน็ตช้า ทีนี้ <coughs> เราก็รู้ละว่า Map Accurate ทำยังไง คือถ้าเลือกเราเลือก Map Accurate ตรงนี้ คือฝนสะสม ยี่สิบเก้า สอง นะครับ และพื้นที่นี้เราเลือกตอนแรกละ แล้วเราจะเลือกเป็นแบบ precipitation rate นะครับ precipitation rate เพราะว่าเราใช้ ที บี ที บี สี่สิบสอง โอเค ที บี สี่สิบสอง ตรงนี้ครับ เซิร์ชดู ตรงนี้ โอเค แล้วเราก็ เลือกแบบ daily นะครับ daily ตรงนี้แล้วเลือก plot ดู ไม่ดี ฝนสะสมเมื่อกี้นะครับ ถ้า ถ้าอินเทอร์เน็ตดีนะฮะมันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นฝนสะสมอย่างนี้ อ่าวันนี้แสดงว่าเน็ตไม่ไม่ ไม่ดีนะฮะ อย่างนี้ก็คือฝนสะสมนะครับ เราสามารถเอาตรงนี้ไปเปิดใน QGIS ได้ เดี๋ยวลองเปิดใน QGIS นะครับ ใน QGIS ขึ้นมา ระหว่างรอนะฮะ นั่นก็คืออันนี้เป็น capture นะฮะว่าเราให้ set region ก่อน แล้วจากนั้นเราเลือก map accumulate ก็คือฝนสะสมนะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด หนึ่ง สอง นะครับ ห้า วัน แล้วรอบนั้นเราก็พิมพ์ตรงนี้ สาม บี สี่สิบสอง แล้วเราก็เลือก precipitation rate แบบ daily นะครับ มันก็จะออกมาอย่างนี้นะฮะ ใน ออกมาอย่างนี้ให้เรา แล้วเราก็เลือกดาวน์โหลดเพื่อที่เก็บไว้ นะ แล้วเราก็จะไปเปิดใน QGIS นะครับ เพื่อจะดู อย่างนี้นะ โอเค แล้วเราก็สามารถที่จะคำนวณโดยใช้ zonal statistics ได้ นะ zonal statistics คำนวณได้ว่า เราอยากรู้ข้อมูลของเรานะครับว่า ในช่วงที่ฝนพายุเข้าเนี่ยเอ มันมีฝนสะสมเท่ากับเท่าไหร่นะแต่เราลองเข้าไปดู Data นะ accumulate คือตัวนี้นะผมทำไว้ แล้วทีนี้ province โอเคทางภาคเหนือ เดี๋ยวเราปรับสีนะครับให้มัน transparent ดู โอเค ตรงนี้เราก็ปรับหน่อยให้มันเป็น single pseudo แล้วก็เอาสัก สิบ class นะครับ ตรงนี้ขอให้เป็น invert โอเค อันนี้ก็ จะเป็น ภาคเหนือนะฮะ ทีนี้ในภาคเหนือเนี่ย โอเค เราคลิกขวาดู นะครับ เราคลิกขวาดู เราอยากรู้ว่า เนี่ยฝนเฉลี่ยในแต่ละจังหวัดอันนี้เป็นจังหวัดใช่ไหมครับเชียงใหม่ เชียงใหม่เชียงรายพะเยาลำปางลำพูน น่านแพร่ อุตรดิตถ์ แม่ฮ่องสอนตรงนี้เราอยากรู้ว่าในแต่ละจังหวัดเนี่ยมีค่าสถิติของฝน ที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ เราสามารถใช้ Zonal Stat ได้นะ เดี๋ยวนะ เข้ามาละตรงนี้แล้วเราก็ใช้ Zonal Stat Zonal Stat ตรงนี้นะครับ Raster คือตัวนี้แหละไอ้ฝนสะสมตัวนี้ แล้วทีนี้ Vector คือตัวนี้ Province Geo เนี่ยนะแล้วก็ทีนี้สถิติตัวไหนที่เราต้องการ statistics to calculate เราต้องการที่จะ หาค่าฝนเฉลี่ยนะครับในพื้นที่แต่ละจังหวัด หาค่าฝนที่มากที่สุด ค่า standard deviation ค่า variance อันนี้นะ โอเคเอาแค่นี้สมมุตินะฮะเราจะเอาตรงนี้ แล้วเราก็กดโอเคไป สี่ค่าจะสร้างคอลัมน์ใหม่สี่คอลัมน์ ให้กับ เวกเตอร์ของเราตรงนี้ เราคลิกขวา คือ mean s standard deviation max variance นะฮะ ตรงนี้แล้วโอเคเราต้องการ สร้าง thematic map เป็นแบบ graduate โดยใช้ค่าฝนที่เป็นค่า mean ที่เราได้จาก zonal stat นะแล้วทีนี้เราบอกว่าเอาแบบนี้ แล้วก็ classify ไปเอาง่ายๆก่อน นี่เราก็จะ นะ ทีนี้สีมัน ต้อง invert หน่อยมันถึงจะสื่อความหมายว่าสีแดงหมายความว่า มีค่าฝนเฉลี่ยที่สูง นะครับในช่วงห้าวันเนี่ย ห้าวันของที่พายุโพดุลเข้าเนี่ยนะฮะจังหวัดไหนบ้าง นะฮะก็มีอุตรดิตถ์นะครับแล้วก็ลำพูน ทีนี้ถ้าเรามีพื้นที่เสี่ยง ภัยดินถล่มเราก็สามารถที่จะ overlay กับตรงนี้ได้อันนี้เป็นตัวอย่างนะอันนี้เป็นการใช้ข้อมูลนะครับถ้าจะเราจะวิเคราะห์อะไร แต่คลิปต่อไปนะครับที่จะพูดถึงต่อไปเนี่ยจะเป็นการใช้ PyQGIS นะครับในการสกัดข้อมูล raster ตัวนี้นะครับโดยใช้ vector นะแล้วก็ออกมาเป็นไฟล์ text นะฮะเราจะพูด ในคลิปต่อไปคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมครับ